ต่อมานะคะก็จะเป็นคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าเผื่อนะคะ โดย เป็นการจัดการสำหรับลูกหนี้ที่คาดว่าจะเก็บไม่ได้ ทีนี้อันที่2คือการตัดจำหน่ายโดยตรงค่ะ direct write off method นะคะ การตัดจำหน่ายโดยตรงตัวนี้นะคะ ก็คือว่ารอติดตามทวงถามลูกหนี้จนเรียบร้อยแล้วไม่สามารถหรือว่ามีคดี ความฟ้องร้องกันคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่าลูกหนี้ไม่สามารถจ่ายเงินเราได้ อันนี้ก็คือต้องชัดเจนนะคะ ชัดแล้วเราก็จะตั้ง ตัวนี้ขึ้นมา โดยเราจะบันทึกรับรู้ค่าใช้จ่าย รับรู้ค่าใช้จ่ายนะคะ จะบันทึกรับรู้ค่าใช้จ่ายที่ เก็บเงินไม่ได้นะคะ จดบันทึกรับรู้ด้วยการนะคะเดบิตหนี้ศูนย์นะคะ และเราก็จะเครดิตนะคะ ตัวที่เป็น ลูกหนี้การค้านั้นเราก็จะเครดิตออกนะคะ เราจะเครดิตออก ซึ่งวิธีการตรงนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามีข้อเสียค่ะ ตรงที่ว่าไม่ได้สอดคล้องกับหลักการจับคู่รายได้ค่าใช้จ่าย เพราะว่าบางทีเราขายได้เดือนที่แล้ว แต่เรามาติดตามคดีความฟ้องร้องเนี่ยอีก2ปี นะคะ หรืออีกปีหนึ่ง หรืออีก5เดือน อีก7เดือนแบบนี้ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายกับรายได้มันเกิดคนละรอบระยะเวลากัน นะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือนะคะ อาจจะทำให้การรายงานสินทรัพย์ในงบนั้นมีมูลค่าที่สูงเกินไปก็คือลูกหนี้นะคะ เราก็ทราบเหตุการณ์อยู่แล้วว่าลูกหนี้เราจะเก็บเงินไม่ได้แต่เราไม่ได้ตั้งค่าเผื่อเรารอให้ เหตุการณ์เป็นที่สิ้นสุดแล้วว่าเก็บเงินไม่ได้จริงๆถึงจะตัดลูกหนี้ออกไปแบบนี้ก็อาจจะทำให้ สินทรัพย์ก็คือตัวลูกหนี้การค้ารายงานมูลค่าที่สูงเกินไปในงบฐานะการเงินนะคะ เรามาดูการตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์กันนะคะ การตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์นะคะ เดี๋ยวก่อนสรุปก่อนนะว่าด้านบนนี้ ถ้าเกิดว่า ติดตามทวงถามจนถึงที่สุดแล้วไม่ได้เราก็จะเดบิตหนี้ศูนย์ และเราก็จะเครดิตค่ะ ลูกหนี้การค้าออกไป ลูกหนี้การค้าออกไป นะคะ ต่อมาหัวข้อถัดมาเป็นเรื่องของการตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ การตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์นะคะ กรณีที่นะคะกิจการไม่ได้มีนโยบายตั้งค่าเผื่อไว้นะคะเพราะฉะนั้นการตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ก็คือนี่ค่ะเดบิตหนี้ศูนย์ตัวนี้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายทำให้ส่วนของเจ้าของลดลง เพราะฉะนั้นก็เลยบันทึกด้วยการเดบิตนะคะตัวนี้เป็นเดบิต นะคะเสร็จแล้วนะคะ ลูกหนี้การค้าตัวนี้จัดว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน นะคะจะเป็นสินทรัพย์ในกลุ่มหมุนเวียน นะคะตัวนี้เราก็จะเครดิต นะคะเครดิตไปนะคะ ส่วนอันที่2นะคะเวลาตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์แต่การตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์นั้นเกิดขึ้นกับบริษัทที่มีการตั้งค่าเผื่อไว้ก็คือใช้กรณีแรกนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้2วิธีด้วยกันค่ะถ้ากรณีที่มีการตั้งค่าเผื่อไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยวิธีที่1ก็คือนะคะการตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์เป็นไปตามเงื่อนไขทางภาษีอากรนะคะเราก็จะเดบิตหนี้ศูนย์แล้วก็เครดิตลูกหนี้การค้า นะคะแล้วก็ลดยอดค่ะนะคะลดยอดบันทึก2ขั้นตอนนะคะ2ขั้นตอนแล้วก็เดบิตค่าเผื่ออีกครั้งหนึ่งเครดิตหนี้สงสัยจะศูนย์นี่ค่ะบันทึกแบบนี้2ขั้นตอน นะคะขั้นตอนที่1บันทึกรับรู้ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่าย นะคะค่าใช้จ่ายจริง ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ ส่วนตัวนี้เป็นบัญชีปรับมูลค่าสินทรัพย์ค่ะสินทรัพย์อยู่ด้านเดบิตเพราะนั้นอยู่ตอนนี้ลดยอดออกไปทางด้านเครดิตใช่ไหมคะนั้นปรับมูลค่าสินทรัพย์ตรงนี้ เราก็จะล้างออก นะคะตรงกันข้ามกันเพื่อที่จะได้มาหักล้างกัน ส่วนตัวนี้เป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะเกิดขึ้น นะคะอันนี้คือวิธีที่1นะคะ กรณีที่2ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขทางภาษีอากรก็บันทึกแค่นี้สั้นๆค่ะเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ตัวนี้คือเดบิตนะคะ แล้วตัวนี้คือเครดิตลูกหนี้การค้า อันนี้เดบิตอันนี้เครดิต เดบิตเครดิต นะคะ เรามาดูในตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างที่3กิจการแห่งหนึ่งเปิดดำเนินงานเป็นปีแรกมีทั้งขายสดและขายเชื่อระหว่างปีมีลูกค้ารายหนึ่งนะคะของลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ของกิจการเนี่ย มูลค่า 10,000 บาทประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไป กิจการต้องทำการตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ อันนี้ เหตุการณ์มันถึงที่สุดแล้วเสียชีวิตไปแล้วเรียกเก็บไม่ได้นะคะ ต่อมาณวันสิ้นปีค่ะก็มียอดลูกหนี้การค้าคงเหลืออยู่อีก 2,100,000 บาทซึ่งฝ่ายสินเชื่อของกิจการได้ประมาณการว่าให้ตั้ง 1% ของยอดลูกหนี้การค้า นะคะ เราก็มาดูสิคะว่าทำอะไรบ้างนะคะอันดับแรกค่ะสำหรับลูกหนี้ที่เสียชีวิตในระหว่างปีเราก็ตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ได้เลย เดบิตหนี้ศูนย์ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่าย นะคะค่าใช้จ่ายทำให้ส่วนของเจ้าของลดลงเราบันทึกทางด้านเดบิตส่วนตัวนี้เป็นสินทรัพย์นะคะ ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ ต่อมาในส่วนของลูกหนี้การค้าสิ้นปี2 ล้าน 1ประมาณการฝ่ายสินเชื่อบอกว่าจะเก็บเงินไม่ได้ 1% เอา2 ล้าน 1คูณ 1% เข้าไปค่ะก็เดบิตหนี้สงสัยจะศูนย์ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายได้จริงนะส่วนตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะเกิดขึ้น นะคะตัวนี้เป็นบัญชีปรับมูลค่าลูกหนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะจะไปรายงานอยู่ในงบฐานะการเงินหรืองบดุล นะคะตัวนี้อยู่ในงบกำไรขาดทุน นะคะตัวนี้งบกำไรขาดทุน นะคะ อันนี้ก็ตัดยอดนะคะล้างทิ้งค่ะ นี่เห็นไหมคะลูกหนี้การค้าสิ้นปีเหลือ2 ล้าน 1 2 ล้าน 1ตัวนี้ก็คือหัก 10,000 ออกไปแล้วนะคะ หักค่าเผื่อเนี่ยค่ะค่าเผื่อตัวนี้โยงลงมานะคะนี่สงสัยจะศูนย์ก็ตัวนี้ นะคะลงไปข้างล่าง2ตัวนี้ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวนะโยงผิด งง ค่าเผื่อยอดนี้ 21,000 นะคะ ส่วนเจ้า 10,000 ตัวนี้นะคะ มันอยู่ในนี้แล้วค่ะก็คือก่อนหน้านี้มันมี 2,110,000 ตัดไปแล้ว 10,000 ก็จะเหลือ 2,100,000 ตรงนี้เพราะเขาบอกว่าสิ้นปีเหลือเท่านี้แต่ระหว่างปีมีลูกหนี้ 10,000 ที่เสียชีวิตไปก็เลยตัดออกนะคะ ต่อมา ในส่วนของค่าใช้จ่ายค่ะค่าใช้จ่ายก็มีหนี้ศูนย์ใช่ไหมคะหนี้ศูนย์นี่ ก็ออกงบกำไรขาดทุน แล้วก็หนี้สงสัยจะศูนย์ สองยอดนี้นะคะที่ออกงบกำไรขาดทุนไป ต่อมามาดูตัวอย่างที่ 4 กิจการแห่งหนึ่งดำเนินธุรกิจซื้อมาขายไป มีลูกหนี้การค้าต้นงวด 200,000 แล้วก็มีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ต้นงวดอยู่ 10,000 ระหว่างปีขายสินค้าเป็นเงินสดและเป็นเงินเชื่อเพิ่มเติม ปรากฏว่าลูกหนี้นายหนึ่งไม่สามารถเรียกเก็บเงินได้เป็นเงิน 5,000 บาท จึงได้ทำการตัดไป นะคะ สิ้นปี ลูกหนี้นะคะมียอดเบ็ดเสร็จเหลืออยู่ 600,000 บาท แล้วก็ฝ่ายสินเชื่อได้ประมาณการหนี้สงสัยจะสูญในปีนี้ไว้ 2% ของยอด ลูกหนี้นะคะเราก็ไปดูซิอันดับแรกเลยนะคะ81 82 เราก็มาดูค่ะ ถ้า ลูกหนี้เมื่อสักครู่นี้ไหนล่ะ 5,000 บาทเนี้ยนะคะถ้าตัดได้นะคะตามเงื่อนไขของสรรพากรนะคะ กับไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของสรรพากรก็มาดูว่าจะตัดยังไงบ้างนะคะเอามาดูกรณีแรกก่อนค่ะถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของสรรพากรก็คือเราก็จะลดยอดค่าเผื่อของเดิมนะคะปกติค่าเผื่อตัวนี้ยอดจะอยู่ด้านเครดิตลดยอดก็ลดทางด้านเดบิตนะคะแล้วก็เครดิตลูกหนี้การค้า นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้คือที่เราตั้งใหม่ 7,000 7,000 นี้มาจากไหนมาจากข้างล่างนี้ นะคะต้นงวดเขาบอกว่าเขามีค่าเผื่อเดิมอยู่ 10,000 แล้วเราก็ตัดทิ้งตัวนี้ออกไป 5,000 นะคะเพราะนั้นก็จะเหลืออยู่เท่ากับ 5,000 สิ้นปีตรงนี้คือยอดลูกหนี้สิ้นปี ยอดลูกหนี้สิ้นปีมีเท่ากับ 600,000 คูณ 2% เพราะนั้นคำนวณแล้วสิ้นปีต้องมี 12,000 แต่เรามีของเดิมอยู่ 5,000 แล้วเพราะฉะนั้นลบกันค่ะตั้งเพิ่มเท่ากับ 7,000 บาทเราก็เลยเดบิตหนี้สงสัยจะศูนย์แล้วก็เครดิตค่าเผื่อ นะคะ เพราะฉะนั้นในงบก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ต่อมาวิธีที่2วิธีที่2ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขใช่ไหมคะก็คือไปลดยอดค่าเผื่อกันแต่ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายภาษีอากรแล้วเราก็ต้องตัดเป็นค่าใช้จ่ายจริงเลยเดบิตหนี้ศูนย์ตัวนี้คือเดบิตนะคะค่าใช้จ่าย ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็เครดิตค่ะตัวนี้เป็นสินทรัพย์ นะคะ เมื่อเราตัดค่าใช้จ่ายจริงแล้วเราก็จะปรับบัญชีที่เราเคยบันทึกไว้ตอนตั้งค่าเผื่อค่ะด้วยการเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เครดิตหนี้ สงสัยจะศูนย์นะคะแล้วตัวนี้ก็คือตัวที่ตั้งเพิ่มซึ่งตัวนี้จะเหมือนกับข้างบนเลยค่ะก็คือคำนวณอย่างข้างล่างนี้ นะคะ นะอันนี้คือกรณีที่เรามีการตัดจำหน่าย นะคะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าค่าเผื่อที่ เรามีอยู่มันมากกว่าที่ต้องการล่ะนะคะค่าเผื่อมีอยู่มากกว่าที่ต้องการก็บอกว่าทำได้2วิธีด้วยกันค่ะก็คือ อันนึงก็คือให้ถือเป็นรายได้นะคะส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือนำไปลดเป็นลดยอดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เราก็มาดูนะของบริษัทสุชาดาตัวอย่างที่5ลูกหนี้การค้าณวันสิ้นปีค่ะ X8 มีอยู่เท่ากับ 400,000 สิ้นปี X9 มี 300,000 ตั้งค่าเผื่อคือ 4% กับ 2% ตามลำดับก็หมายความว่า 4% เนี่ยของตั้งของปี X8 2% เนี่ยตั้งของปี X9 นะคะเพราะนั้นเราก็มาดูค่ะปี X8 มีอยู่เท่าไหร่คะ 400,000 คูณด้วย 4% นะคะเราก็ตั้งได้เท่ากับ 16,000 400,000 คูณ 4% ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่าย นะคะตัวนี้เป็นบัญชีปรับมูลค่าลูกหนี้ นะคะ ต่อมาปรากฏว่านะคะ ปีอันนี้ปี X8 ใช่ไหมต่อมาปี X9 ปี X9 บอกว่าลูกหนี้เรามีอยู่เท่าไหร่คะ 300,000 และนโยบายตั้งค่าเผื่อคือแค่ 2% เอา 2% คูณ 300,000 ค่ะ 2% คูณ 300,000 ก็จะเท่ากับ 6,000 แต่ว่าปี X8 เนี่ยเราตั้งไปแล้ว 16,000 นั่นก็หมายความว่าค่าเผื่อนะมันมีเยอะเกินไปนะคะนั้นในกรณีนี้นะคะเราต้องลดยอดค่าเผื่อ นะคะลดยอดค่าเผื่อ การลดยอดค่าเผื่อเราก็บันทึกตรงกันข้ามค่ะตอนที่เราตั้งเราเดบิตนี่สงสัยจะศูนย์เพราะฉะนั้นถ้าต้องการลดเราก็เอามาไว้ด้านเครดิต นะคะตอนตั้งเราเครดิตค่าเผื่อเมื่อต้องการลดก็ย้ายมาไว้ด้านเดบิตนะคะอันนี้คือตั้ง นะคะตั้งเพิ่ม นะคะส่วนอันนี้ก็คือลดยอด นะคะก็จะบันทึกตรงกันข้ามกันนะคะ ต่อมาก็เป็นรายการของหนี้ศูนย์ได้รับคืน นะคะหนี้ศูนย์ได้รับคืน หนี้ศูนย์ได้รับคืนนั้นก็มีวิธีการจัดการได้2วิธีด้วยกันค่ะนะคะก็คือให้รับรู้เป็นรายได้อื่นๆนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีการแรกให้รับรู้เป็นรายได้อื่นๆอีกวิธีหนึ่งก็คือให้ตั้งลูกหนี้ขึ้นมาใหม่แล้วก็บันทึกรับชำระหนี้ตามปกติไปนะคะคือหมายความว่าลูกหนี้นะคะอาจจะถูกฟ้องล้มละลายแล้วก็ณวันนั้นน่ะไม่สามารถที่จะจ่ายชำระหนี้เราได้เราก็เลยตัดหนี้ศูนย์ไป ต่อมาลูกหนี้ไปประกอบการค้าแล้วมีผลประกอบการดีขึ้นก็เลยเอาเงินมาจ่ายแบบนี้เราเรียกว่าหนี้สูญได้รับคืนนะคะ ก็ให้ทำได้2กรณีคือให้รับรู้นะคะเป็นรายได้อื่นๆหรือว่า ก็ตั้งลูกหนี้รายเก่าที่เราตัดทิ้งไปขึ้นมาใหม่แล้วก็บันทึกรับเงินตามปกติ นะคะก็จะมี2วิธีตรงนี้ ซึ่งในส่วนของการตั้งลูกหนี้ขึ้นมาใหม่แล้วก็บันทึกรับเงินปกตินั้นยังแยกได้เป็นอีก2กรณีด้วยกันก็คือ เป็นไปตามเงื่อนไขทางภาษีอากรกับไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะไม่เข้าเงื่อนไขกับเข้าเงื่อนไขทางภาษีอากรค่ะนะคะเราก็มาดูกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่เข้าเงื่อนไข นะคะถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ การตั้งลูกหนี้ขึ้นใหม่ต้องทำควบคู่กับการลดค่าเผื่อ ก็คือกรณีที่1เนี่ยนะคะกรณีที่1ไม่เข้าเงื่อนไขใช่ไหมคะเนี่ยเราต้องเดบิตลูกหนี้การค้าแล้วก็เครดิตค่าเผื่อ กลับมานะคะ กรณีที่1นะคะเราจะต้องเดบิตลูกหนี้การค้า นะคะแล้วก็ลดยอดค่าเผื่อนะคะตั้งลูกหนี้การค้าขึ้นมาใหม่นะคะหลังจากนั้นเราถึงจะตัดหนี้สูญได้นะคะด้วยการ ตั้งค่าโดยการตัดจำเดบิตหนี้สงสัยจะสูญแล้วก็เครดิตลูกหนี้การค้าไปนะคะส่วนกรณีที่2ก็คือกรณีที่เข้าเงื่อนไขทางภาษีอากรแบบนี้เราก็จะเดบิตหนี้สูญได้รับคืนไปเลยค่ะ นะคะเดบิตหนี้สูญได้รับคืนแล้วก็ บันทึกควบคู่ไปกับการตั้งลูกหนี้การค้าขึ้นมาใหม่นะคะตรงนี้ก็จะบันทึกคู่กันนี่นะคะเดบิตลูกหนี้การค้าเครดิตหนี้สูญได้รับคืน อันนี้เราก็ดูผ่านๆไปแล้วกันนะในส่วนของหนี้สูญได้รับคืนนะคะ สำหรับบทเรียนนี้ก็จบเท่านี้นะคะเดี๋ยวนะสาลองไป ดูทำแบบฝึกหัดกันนะคะสวัสดีค่ะ